The Sneak แอบย่องส่องอสังหาในวันนี้นะคะ
ค่ะ
พัดกับพี่ดาค่ะ พาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ Walden Thonglor แปด จาก Habitat Group ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะ เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันมาบ้าง
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูห้องตัวอย่างนะคะ
อืม
วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปส่องกันค่ะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะจะเป็น Low Rise แปด ชั้น มีจำนวนยูนิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยูนิตค่ะ ซึ่งที่ตั้งของโครงการเนี่ยจะอยู่ในซอยทองหล่อแปด
ค่ะ
หน้าปากซอยก็คือเอกทองหล่อนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะดูห้องตัวอย่าง ที่นี่ Sales Gallery เขาจะอยู่ในซอยทองหล่อ ห้า ค่ะ ซึ่งถ้าเลี้ยวเข้ามานะคะ จะเห็นซอยย่อยแรกฝั่งขวามือมีร้านคั่วกลิ้งผักสดอยู่ อันนี้เราตรงเข้ามาอีกหน่อยก็จะเห็น
ค่ะ
Sales Gallery แล้วค่ะ
ส่วนจุดเด่นที่น่าสนใจของโครงการนี้จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามพวกเราไป Sneak กันเลยค่ะ
ค่ะ ที่ตั้งโครงการ Walden Thonglor แปด อยู่ในซอยทองหล่อ แปด ซึ่งเข้ามาจากถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากจุดขึ้นลง บี ที เอส ทองหล่อประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโล บริเวณหน้าปากซอยทองหล่อ แปด จุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือมีเอกทองหล่ออยู่นั่นเองนะคะ พูดถึงบรรยากาศของย่านใจกลางทองหล่อโดยเฉพาะบนถนนทองหล่อตอนต้น เรียกได้ว่ามีความคึกคักและก็ความอุดมสมบูรณ์สูงทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารระดับกลางไปจนถึง high-end รวมไปถึงไฮเปอร์มาร์เก็ต community mall ก็มีให้เลือกเดินหลายที่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขยับมาบนถนนสุขุมวิทเองก็มีห้างสรรพสินค้าที่อยู่ไม่ไกล อย่าง The Emporium The EmQuartier Gateway เอกมัย แล้วก็ Major เอกมัยด้วยค่ะ พูดถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว ทำเลนี้ยังเป็นทำเลที่มีชาวต่างชาติที่ทำงานในเมืองไทยอาศัยอยู่เยอะทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มชาวญี่ปุ่น จะมีทั้งอาศัยอยู่แบบคนเดียวแล้วก็แบบครอบครัวนะคะ จึงนับเป็นอีกทำเลฮิตของกลุ่มนักลงทุนเช่นเดียวกัน
โครงการ Walden Thonglor แปด นะคะ เป็นคอนโดมิเนียม low rise แปด ชั้น จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยูนิตค่ะ บนที่ดินประมาณ หนึ่ง ไร่กว่า โดยในส่วนของห้องพักอาศัยนั้นเนี่ยจะมีแบบห้องทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกัน โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ one bedroom ไปจนถึง two bedroom ค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยจะเริ่มต้น สามสิบสองจุดศูนย์ห้า ตารางเมตร ไปจนถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองหก ตารางเมตรเลยค่ะ รูปแบบการขายนะคะเป็น fully furnished ค่ะ ราคาขายเริ่มต้น แปดจุดหก ล้านบาทค่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าคอนโดในย่านทองหล่อเนี่ยมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
high rise low rise แม้แต่สไตล์เองก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราสองคนก็เห็นกันว่ามีทั้ง
ค่ะ
modern futuristic นะคะแล้วก็มีแบบคลาสสิกด้วยเรียกว่าจบเลยในทำเลนี้ตัวเลือกแบบงงไปหมดนะคะ
อืม ค่ะ ครบเลยนะคะ
ใช่แต่ว่าคำถามก็คือว่าโครงการ Walden Thonglor แปดเนี่ยมีจุดเด่นและจุดที่แตกต่างอะไรกับโครงการอื่นบ้างนะคะ สิ่งแรกที่เราสองคนมองเห็นก็คือในเรื่องของความเป็นส่วนตัวค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าโครงการนี้เขาจะเป็น low rise มีจำนวนยูนิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยูนิต ก็นับว่าอยู่ใน range ที่ไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับโครงการ
อืม
high rise ที่มีหลายร้อยยูนิตขึ้นไปค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรามองนะคะนั่นก็คือเรื่องของการออกแบบที่เน้นความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่วุ่นวายของโครงการนี้นะคะอย่างโครงการ
อืม ค่ะ
Walden Thonglor แปด เองนะคะเขาก็มีการออกแบบผังอาคารนะคะที่เน้นความเป็นส่วนตัวค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างห้องที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นทางเดินข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบ single corridor ก็คือว่าตรงข้ามเนี่ยจะไม่ได้มีห้องฝั่งตรงข้ามในระยะประชิดกันเกินไป
อืม ค่ะ ใช
ก็จะมีการกั้นนะคะด้วยช่องแสงแล้วก็เป็นทางเดินหนีไฟแบบนี้นะคะทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
่ อืม
ไม่ได้อยู่ในระยะประชิดกับห้องตรงข้ามมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พัชชอบนะคะ ก็คือบริเวณช่องแสงนี้แหละค่ะเนื่องจากว่าเขาจะเป็นช่องแบบเปิดโล่งจากชั้นบนนะคะ
อืม ค่ะ
ถึงข้างล่างเลยทำให้เราได้รับแสงอย่างเต็มที่เวลากลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟแล้วก็
อืม อืม
ยังทำให้บรรยากาศดูโปร่งโล่งด้วยค่ะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือที่นี่เนี่ยเขาให้ลิฟต์มาสองตัว ซึ่งเมื่อเทียบกับจำนวนยูนิตแล้วก็คือจะตกอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งต่อห้าสิบเก้า ถือว่าเป็น range ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่หนาแน่นมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของตัวลิฟต์เนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ตรงกลางห้องทุกห้องเนี่ยก็จะเดินมาใช้งานในส่วนลิฟต์ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ
อืม และอีกหนึ่งจุดเด่นต่อมาที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางค่ะ
ค่ะ อืม
โดยปกติแล้วนะคะพี่ดาคอนโดแบบ low rise เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้พื้นที่ส่วนกลางมาแบบจัดเต็มเหมือนคอนโด
อืมค่ะ
high rise ที่มีจำนวนหลายร้อยยูนิตนะคะแต่สำหรับโครงการ
ค่ะ อืม
Walden Thonglor แปด เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาให้พื้นที่ส่วนกลางมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลากหลายนะคะเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณชั้น
อืม
basement หรือว่าชั้นใต้ดินขึ้นมาที่ชั้น
ค่ะ
ground เลยนะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น rooftop หรือว่าดาดฟ้ารวมทั้งหมดเนี่ยสามชั้นด้วยกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งเริ่มต้นกันที่ชั้น basement กันก่อนค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของชั้น basement เนี่ยก็จะมีในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะ เขาจะให้เป็นรูปแบบ auto parking ทั้งหมดค่ะ พื้นที่ส่วนกลางอื่นๆที่อยู่ในชั้น basement เหมือนกัน ก็จะมีห้องฟิตเนส ซึ่งเขาก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้หลายชิ้นค่ะ ลูกบ้านมาวิ่งเล่นมาเล่นเวทกันได้ที่นี่นะคะ ส่วนข้างๆเนี่ยจะเป็นห้องอเนกประสงค์ไว้สำหรับนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือได้ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นห้องนิติบุคคลค่ะ ขยับขึ้นมาในส่วนของ ground floor กันต่อนะคะ ชั้นนี้จะมี lobby lounge แล้วก็มี business lounge ไว้ให้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบโถงต้อนรับ และก็มีพื้นที่สำหรับนั่งทำงาน สามารถนัดเพื่อนมาคุยงานกันได้ นัดลูกค้ามาประชุมกันที่จุดนี้ได้ค่ะ โดยผนังส่วนนี้นะคะ จะมีการดีไซน์เป็นกระจกแบบ full height สูงตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลยค่ะ ก็จะทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ยดูโปร่งแล้วก็โล่งมากยิ่งขึ้น
และสุดท้ายนะคะ เราขึ้นมาที่ชั้น rooftop กันนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของโครงการเลยค่ะ เพราะว่ามี Facility จัดมาให้แบบเต็มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ขนาดหกคูณสิบหก เมตร สามารถ take view เมืองด้านนอกได้ ส่วนอีกด้านของสระนะคะ ก็จะกั้นทึบจากพื้นที่ส่วนกลางส่วนอื่นค่ะทำให้ค่อนข้างเป็นส่วนตัว โดยจะมีจากุชิมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมีออนเซ็น hot tub มาให้ด้วยค่ะ เอาใจคนญี่ปุ่น แล้วก็คนที่ชอบแช่ตัวนะคะทำให้ผ่อนคลายความเครียดมาใช้งานได้ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการออกแบบพื้นที่แบบ floating walkway นะคะ ซึ่งเป็นพื้นกระจกรับแสงส่องไปยังโถงตรงกลางอาคารได้ค่ะ ซึ่งก็จะเปิดโล่งอยู่นะคะทำให้ชั้นล่างเนี่ยได้รับแสงสว่าง แล้วก็เงาสะท้อนของน้ำส่องลงไปด้วยค่ะ พื้นที่สีเขียวอยู่ชั้นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทางโครงการเขาได้จัด landscape สวน แทรกด้วยต้นไม้พันธุ์ต่างๆ มาให้เต็มพื้นที่เลย บรรยากาศจึงร่มรื่นสบายๆ นอกจากนี้นะคะ ด้านข้างก็ยังมีพื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ที่มาพร้อมกับสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นหลายชิ้นรวมถึง jogging track ด้วยค่ะ และส่วนสุดท้ายก็คือพื้นที่จัดปาร์ตี้นะคะ ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งของสวนดาดฟ้า ประกอบไปด้วยชุดโต๊ะเก้าอี้ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับ pantry เล็กๆนะคะ เอาไว้เตรียมอาหาร วางของต่างๆได้ค่ะ เอาใจสายเพื่อนเยอะชอบปาร์ตี้ มานั่งดื่มชิลๆรับวิวสวยๆบนดาดฟ้าได้เลย ซึ่งโซนนี้เนี่ยอาจจะต้องจองล่วงหน้ากับทางนิติบุคคลค่ะ
และอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะ ก็คือโครงการนี้เขาตั้งใจออกแบบมาให้สำหรับคนที่ชอบใช้ชีวิตสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะ
รวมไปถึงคนญี่ปุ่นที่มาทำงานในย่านนี้เองด้วยนะคะ
อืมค่ะ
โดยเราจะเห็นตั้งแต่การที่เขาออกแบบในส่วนของ Facility ที่ provide ในส่วนของ ออนเซ็นมาให้ด้วยแล้วก็ทุกห้องนอนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นห้องไซส์เล็กสุดอย่าง one bedroom ไปจนถึงห้องไซส์ใหญ่สุด two bedroom เนี่ย ก็จะมีอ่างอาบน้ำมาให้ด้วยค่ะ
อื ม
ซึ่งก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่นเนาะที่จะชอบนอนแช่อ่างอาบน้ำแบบสบายๆเป็นการพักผ่อนค่ะ
อืมใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขามักจะชอบ
อืม
service apartment แบบว่าอยู่ไปก็มีบริการให้ด้วยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดห้องให้หรือว่าซักรีดนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างที่โครงการนี้นะคะ Walden Thonglor แปดเนี่ยเขาก็มีบริการนี้prepare
อืม
ให้กับคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือเป็นบริการจากบริษัท Luxe จา Lux นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับการดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัยนี่แหละจากประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยเขาก็จะมีบริการอื่นๆนะคะ
อืม
นอกเหนือจากบริการทำความสะอาดห้องซักผ้า
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการ maintenance ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีญี่ปุ่น
อืม
รถรับส่งนะคะ หรือว่าบริการรับส่งจากสนามบิน ประกันภัยสำหรับผู้เช่า และความช่วยเหลือเร่งด่วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รวมถึงมีทีมงานที่พูดภาษาญี่ปุ่น และก็มีประสบการณ์ในการจัดการเรื่องของความต้องการต่างๆ ของลูกค้าชาวญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะคะ รวมถึงมีทีมงานที่พูดภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยเพื่อดูแลลูกค้าทุกกลุ่มด้วยค่ะ
ซึ่งรูปแบบคอนโดแบบนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่เป็นนักลงทุนแล้วก็อยากปล่อยเช่าระยะยาวให้กับชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือเขาได้ service ครบเลย เราไม่ต้องมาดูแลห้องเองทำความสะอาดเองทีหลัง
อืม
แต่ว่าทางนี้เนี่ยการที่มีจาลักซ์เข้ามาดูแลในส่วนของการทำความสะอาดและ service ต่างๆเนี่ยก็จะต้องเสียแพ็กเกจเป็นราคาเพิ่มขึ้นมานะคะ
แต่ถ้ากับใครนะคะที่อยู่อาศัยเองนะคะ ไม่อยากจะให้จาลักซ์มาดูแลทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเลือกบาง service ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราเลยค่ะค่ะและต่อไปนะคะเราจะมาดูห้องตัวอย่างกันค่ะพี่ดา
อืม ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยต้องบอกว่าโครงการ Walden Thonglor แปดเนี่ยเขาขายแบบ fully furnished นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเห็นโครงการระดับ Luxury ที่ให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบเต็มแล้วก็ built-in แบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็คำนึงถึงความชอบของลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่จริงๆแล้วโครงการที่ให้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ built-in มาแบบนี้ก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าเราสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยพร้อมอยู่รวมไปถึงคนที่อยากจะซื้อคอนโดเพื่อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยเขาก็สามารถปล่อยเช่าให้กับผู้เช่าได้เลย
ค่ะ ใช่ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างห้องที่เราสองคนยืนอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็คือห้อง
ค่ะ
One Bedroom Plus ขนาด สี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ เริ่มต้นกันที่ส่วนของครัว แล้วก็พื้นที่รับประทานอาหารนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นว่าพื้นเนี่ย
อืม
ของเขาทำเป็นกระเบื้องพอร์ซเลนซึ่งเราสองคนมองว่าเออน่าสนใจที่เขาทำแบบนี้
อืม
เนื่องจากว่าการใช้งานจริงเนี่ย เวลาเราทำกับข้าวผัดมันก็จะมีน้ำมันหก
อืม
มีน้ำหกบ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดได้เป็นกระเบื้องเนี่ยก็ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนแรกถ้าเกิดเราเข้ามาเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยเราอาจจะไม่ได้นะ มันจะเป็นไอเดียให้ดูเฉยๆว่าเขาทำ
ค่ะ
built-in ขึ้นมาวางของตกแต่งได้
อืม
หรือว่าใครที่มีรองเท้าเยอะสมบัติเยอะอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็บิวขึ้นมาสูงอย่างนี้ได้เลย เป็นตู้วางรองเท้าได้นะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ส่วนที่เราจะได้กันนะคะ ก็คือในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว อันนี้ก็จะได้ทั้งแผงเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เริ่มต้นตรงนี้จะเป็นบานเปิดนะคะ
อืม
ซึ่งมุมนี้เขาจะทำเป็นในส่วนของ service ต่างๆ มี
ค่ะ
ช่องสำหรับการวางเครื่องซักผ้าได้ ด้านบนจะวางเป็นแบบชั้นเสื้อผ้าเก็บของอย่างนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ
อืมค่ะ
อีกบานนึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของตู้เย็น ซึ่งเขาจะ built-in ให้เป็นของโกเรนเย่นะคะ ถัดมาในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ top ที่ได้เนี่ยจะเป็นหินอ่อนสังเคราะห์ค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนด้านหลัง backsplash เนี่ยเป็นหินอ่อนแท้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของบานเปิดหรือว่าลิ้นชักเนี่ยเขาจะให้เป็นแบบรูปแบบ
อืมค่ะ
soft close ซึ่งเวลาเราเปิดปิดเนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกนะคะ
อืม
มี sink มี hob hood แล้วก็ oven ให้เป็นมาตรฐานค่ะ
ก็คือเต็มเลยฟูลแบบนี้เล่ยนะคะ
ใช ค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับ สี่ ที่นั่ง มีพร้อมเก้าอี้ให้ สี่ ตัวค่ะ ลักษณะเราจะได้ตามนี้เลย เป็นรูปแบบ custom design จากโครงการโดยเฉพาะค่ะ
ถัดเข้ามาทางด้านในนะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ สามารถสังเกตเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างกว้างแล้วก็โปร่งมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม
เนื่องจากเป็นสเปซที่มันเชื่อมกันได้ถึง สาม ห้องเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ข้างหลังเป็นห้องนอนค่ะ แล้วก็ทางด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นั่นเองค่ะ
ห้องอเนก ใช่
ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมสามารถกั้นให้เป็นสัดส่วนได้นะคะ เวลาที่เพื่อนมาที่ห้องมีแขกมาเจอที่นี่นะคะ ก็สามารถจะเลื่อนประตูนะคะเป็นบานเลื่อนแบบนี้กั้นให้มันเป็นห้องเป็นสัดส่วนได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เราก็จะได้เฟอร์นิเจอร์แบบเต็มอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ มีโต๊ะวางของ มีโต๊ะวางทีวีให้แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้ตัวเล็กนี้ให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาในส่วนของห้องอเนกประสงค์กันบ้างนะคะสำหรับพื้นของห้องอเนกประสงค์ที่นี่เขาจะใช้เป็นกระเบื้องพอร์สเลนเหมือนกับในห้องครัวเลยและพูดถึงขนาดเนี่ยก็ไม่ได้ดูเล็กเกินไปนะคะ
ค่ะ อืม
สามารถ
ใช่ค่ะ
วางเฟอร์นิเจอร์อย่างโซฟาแล้วก็โต๊ะทำงานแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ คือได้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากปรับห้องนี้เป็นห้องนอนเผื่อว่าบางคนรับแขกบ่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้สบายๆค่ะ และไฮไลท์นะคะของห้องนี้ก็คือในส่วนของฝ้าเพดานที่ตรงตำแหน่งด้านนอกสุดนะคะ ที่ติดกับหน้าต่างเนี่ยจะมีความสูงฝ้าถึง
ค่ะ
สามจุดสี่ห้า เมตรเลยทีเดียวค่ะ
อืม บรรยากาศเลยดูโปร่งโล่งมากเลย
ใช่ดูโปร่งมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือได้กระจกขนาดใหญ่ด้วย อันนี้ก็รับวิวได้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของวัสดุฝ้านะคะสำหรับห้องนี้จะไม่ได้เหมือนห้องอื่นๆทั่วไปนะคะ
อืม
ที่จะเป็นยิปซัมฉาบเรียบ แต่ว่าอันนี้เขาจะ cladding ด้วยอลูมิเนียมคอมโพสิตค่ะ ก็ทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย
ย้อนกลับมาดูที่ห้องนอนกันต่อนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยเขาก็จะติดกับระเบียงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งระเบียงก็มีการกั้นระแนงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้วางเป็น condensing unit นะคะและพอขยับเข้ามาทางด้านในนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่วางเตียงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
โครงการเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นฐานเตียงนะประมาณ
ใช่ค่ะ อืม
หก ฟุตนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเลือกฟูกได้ตามความชอบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่
และสำหรับพื้นนะคะ พื้นห้องนอนเนี่ยจะเหมือนกับพื้นห้องนั่งเล่นเลยนะคะ ก็คือจะเป็น engineering wood นะคะก็จะ
ใช่
top ด้วยไม้โอ๊กนั่นเองค่ะ
ค่ะ ส่วน detail ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือตรงพื้นเนี่ยที่เขาจะวาง รางของประตูบานเลื่อนน่ะฝังอยู่ในพื้นเลยทำให้เวลาเราเดินน่ะค่อนข้างสะดวก อีกอย่างหนึ่งคนปัจจุบันนะคะที่มักจะใช้ robot ในการทำความสะอาด เจ้าตัว robot เนี่ยก็สามารถวิ่งผ่านได้ง่ายด้วยค่ะ
และต่อไปเราจะมาดูห้องน้ำกันนะคะ ซึ่งอยู่ด้านในสุดของห้องนอนเลยค่ะ สุขภัณฑ์นะคะก็จะได้ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็จะมีทั้งอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีชักโครกแบบอัตโนมัตินะคะ ก็จะเป็นของ Toto Washlet นั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ มีฝักบัวที่เป็นระบบน้ำร้อนให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีฉากกั้นให้แบบนี้เลยค่ะ
ส่วนอ่างอาบน้ำที่ดากำลังนอนเล่นอยู่นะคะ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เมตร ก็เป็นไซส์ที่เรากำลังนอนเล่นได้กำลังดีอะค่ะ
สบายไหมคะ
ใช่ตอนนี้ก็สบายอยู่นะคะ
แล้วยังไงคะ ตรงนี้มีกระจกด้วยอืม
ใช่มี sexy bath ด้วย แล้วก็สามารถแบบอาบน้ำไปด้วย แล้วก็ชมวิวภายนอกได้ด้วยค่ะ ซึ่งอ่างที่นี่นะคะ เขาจะให้ยี่ห้อของ Villeroy and Boch ค่ะ
ซึ่งก็เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่นด้วยนะคะ ที่จะชอบแช่ตัวอาบน้ำอุ่นๆแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้คือได้เวลาขึ้นมาจากอ่างแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังหนาวพอดีเลยค่ะ
<laughs> ผ้าเช็ดตัวค่ะ
ขอผมนอนเลยละกัน
และวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณโครงการ Walden Thonglor แปด จาก Habitat Group นะคะ ที่ให้เราสองคนมา sneak โครงการในวันนี้ค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากอ่านรีวิวแบบเจาะลึกนะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ think of living dot com ค่ะ
ค่ะ และถ้าคุณผู้ชมคนไหนไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจของโครงการแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง YouTube Channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการ The Sneak แอบย่องส่องอสังหา พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ